ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านสู่คู่สู่คนตอนแลงๆ ครับ มื้อนี้มากินตำมะละกอ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งกับลวกสะใบายนางพี่น้อง สะใบายนาง ลวกแซ่บๆ ครับพี่น้องนะ ตอนนี้ไงพี่น้อง ลวกสะใบายนางกินกับส้มตำ ตำมะละกอปูปลาร้าอีกตามเคยตอนแลงๆ กันเนาะ อันนี้ผักกับแกล้มเนาะ ผักกับแกล้มก็มีกะหล่ำ มีกะหล่ำ มีแตงกวาขี้นกครับ แตงกวาขี้นกก็มีไส้กรอกด้วยนะ มีไส้กงไส้กรอกแซ่บๆ ครับนี่ครับ กินกับไส้กรอกวุ้นเส้นนะ กินกับตำมะละกอ กินกับลวกสะใบายนางกัน นี่ครับ ลวกสะใบายนางแซ่บๆ ครับ ได้สะใบายนางมาตอนหนึ่งเนาะ ได้มาตอนหนึ่งก็รู้สึกว่ามันลวกกินกับตำมะละกอนี่ครับ มีมะเขือคืน มีมะเขือคืนนะพี่น้อง กินกับตำมะละกอเฮา โอ้ น้ำจิ้มนี่ลวก น้ำน่ากินมากเลยเนาะ แซ่บๆ กันครับเนาะ อันนี้ครับ ก็มีแตงกวา เด็กแตงกวา เด็กผักกะหล่ำเนาะ แซ่บๆ กันครับนะจ๊ะครับ สำหรับคืนนี้ แซ่บๆ นัวๆ กันเลยครับนี่ มีมะเขือคืนนะพี่เนาะ มะเขือคืน กินกับตำมะละกอ ตำปูปลาร้าครับ มีสะใบายนางอีกตามเคยอีกเช่นเคย แซ่บๆ นัวๆ กัน สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะ ขอสวัสดี บ๊ายบายทุกท่านสู่คู่สู่คน กินดีหลับสบาย อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
พูดกรอบมากเลยติ เขาจะทำให้นะ